จ๋าฟ้า ที่พาพนักงานคนใหม่มาแนะนำให้รู้จัก คนนี้พี่จ๋าที่จะสอนงานให้น้อง เนี่ยฟ้า
สวัสดีค่ะ พี่จ๋า พี่ฟ้า ทิพย์ฝากตัวด้วยนะคะ
พี่ฝากด้วยนะจ๋าฟ้า
ค่ะ
น้องนี่สวยดีนะ น่าจะไปประกวดนางสาวไทยมากกว่า
แต่ถ้าสวยและทำงานไม่เป็นอ่ะ ก็อยู่ยากหน่อยนะ
ค่ะ
นู่นโต๊ะทำงานเธอ
จ๋า ท่านประธานเรียก
ค่ะ
ท่านประธานเรียกแกไปทำไมหรอ หรือว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งให้แก
ใช่ ท่านประธานเขาบอกว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งให้ฉันอะ แต่ฉันต้องทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จก่อน มันไม่ง่ายเลยอะสิ
ไม่เห็นต้องเครียดเลย
นี่เป็นงานแรกที่เธอต้องทำหาข้อมูลเอกสารนี้ให้ฉัน ฉันขอภายใน2 วันนะ
ค่ะ พี่จ๋า
แกนี่มันร้ายจริงๆนะจ๋า แกไม่มีอะไรจะเสียเลยนะเนี่ย
ใช่ ถ้าไอทิพย์ทำให้ฉันได้ ฉันก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้ามันทำไม่ได้ ฉันก็จะประเมินว่ามันไม่ผ่านโปร บอกตามตรงนะ ฉันไม่ค่อยชอบขี้หน้าไอ้นั่นเลย
เด็กจบใหม่ๆมันจะมีอะไรมาสู้พวกเรา สวัสดีค่ะท่านประธาน
โถเอ้ย มาวันแรกก็ออกลายแล้วนะ ไอ้วิธีใช้เต้าไต่เนี่ย มันใช้ได้ทุกยุคเลยนะ
ฉันว่าเธอไปขายตัวเลยไหม ดีกว่ามาทำแอปใส่ซื่อ หลอกคนแก่โง่ๆเพื่อความก้าวหน้า
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เพื่อความก้าวหน้า มันก็มีตั้งหลายวิธี แล้วแต่ว่าใครจะเลือกทางไหน
แกกล้าปากดีเหรอ กล้าย้อนฉันใช่ไหม
จ๋าอย่า เฮ้ย นี่มัน4 โมงกว่าแล้ว รีบไปเถอะ เดี๋ยวไปฉีดโบท็อกซ์ไม่ทันที่หมอนัด เดี๋ยว จะไปไหน ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
เจ้าของบริษัทก็ออกไปแล้ว แกจะมาเสือกทำไม เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ไปเถอะจ๋า
ฉันอยากสวยแล้ว
ฉันเปลี่ยนใจละ งานที่ฉันให้แกทำอ่ะ ให้แกส่งพรุ่งนี้
ไหวไหมเนี่ยฮะ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะ
ไหวค่ะ คืนนี้คืนยังไหวเลย
เก่งจังนะ ไป งั้นเดี๋ยวไปพักที่ห้องก่อนนะ
ฉันพูดผิดที่ไหน ว่ามันต้องตัวเขาแรกแน่ๆ
เด็กสมัยนี้ หวังรวยทางลัดอย่างเดียวเลย
แต่เธอ เรื่องพวกเจ้านายเขา ไป
วันหยุดเยอะมากอะไปไหนดีอะ
ฟ้า เมื่อคืนน่ะฉันไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอ่ะเพลียมากเลยไม่รู้ว่าวันนี้จะทำงานไหวหรือเปล่า
อ้าวทำไมไม่นอนล่ะ หรือว่าเธอ โอ๊ยไม่อยากจะคิดเลยอะสะอิดสะเอียน
ที่พวกพี่พูดอะหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร
เปล่าแค่ดูซีรีส์ดึกก็แค่นั้น แล้วงานที่ทำอ่ะเสร็จไหมหรือว่า ไม่มีเวลาได้ทำ ทำไมมันดีขนาดนี้
นี่พวกเธอ ท่านประธานเรียกพบที่ห้องประชุม
แล้วพี่เจตพอรู้ไหมคะว่าท่านประธานเรียกพบทำไม
เห็นว่าเรื่องโปรเจกต์ที่เธอทำอะมั้ง
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าโปรเจกต์ยากๆแบบนี้นะ จะหาข้อมูลมาได้ทันภายในวันเดียว เก่งมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน แล้วเรื่องเลื่อนตำแหน่งล่ะคะ
อ๋อฉันไม่ลืมหรอก ถึงได้เรียกแผนกเธอมาทุกคนเลยยังไงล่ะ คนที่ผมจะให้มาช่วยงานคุณเจต ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการคนใหม่เนี่ยก็คือ คุณทิพย์ พนักงานคนใหม่ของเรา
อะไรกันคะท่านประธาน ทำไมยายทิพย์ถึงได้ตำแหน่งนี้ไป
นั่นสิคะ ทั้งที่มันเป็นพนักงานใหม่แล้วก็เพิ่งมาทำงานได้แค่วันเดียว หรือว่า
หรือว่าอะไร
ก็ยายทิพย์ไปอ่อยท่านประธานไง ทำให้ท่านประธานหลง แล้วก็ขอตำแหน่งนี้
พี่เอาอะไรมาพูด ฉันไปอ่อยท่านประธานตอนไหน
ก็เมื่อวานตอนบ่าย เธอ กับท่านประธานจูจีกันฉันเห็น แล้วเมื่อเช้าเธอก็มาลดท่านประธานอีกแถมยังบอกว่าไม่ได้นอน ถ้าไม่ได้ทำอะไรกันทั้งคืนอะ จะมาพร้อมกันได้ยังไง
นี่จะบ้าไปกันใหญ่แล้วนะ เมื่อวานเนี่ยฉันกับทิพย์นะ อ้าวนี่คนอื่นไปไหนกันหมดล่ะ
คนอื่นน่าจะไปห้องน้ำกันค่ะ ท่านประธาน
ทิพย์ ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย หนูเรียกพ่อก็ได้นะ <laughs> เจดนะเขารู้เรื่องทั้งหมดที่เราตกลงกันไว้แล้วล่ะ
ครับท่านประธานบอกผมแล้วครับว่าคุณทิพย์จะไม่แสดงตัวว่าเป็นลูกจนกว่าท่านจะเห็นว่าคุณทิพย์สามารถทำงานเองได้ครับ
เอ๊ะนั่นมัน งานที่พ่อให้จ๋าไปทำมาเนี่ย
ค่ะ พี่จ๋าให้หนูลองทำดูค่ะ
แต่คุณเจด ไปรอฉันที่รถก่อนนะ
ครับท่าน
งานนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวลูกเลยนะ
ค่ะ หนูจะทำให้พ่อและทุกคนยอมรับ โดยที่ไม่ใช่อภิสิทธิ์คำว่าลูกประธานค่ะ
เก่งมาก เก่งเหมือนใครนะ แล้วที่เมื่อคืนทิพย์ไม่ได้นอนเนี่ย ก็เพราะต้องเร่งทำงานให้ส่งเธอทันในวันนี้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ แต่ จ๋าไม่ได้เร่งอะไรคุณทิพย์เลยนะคะ จ๋าขอโทษท่านประธาน กับคุณทิพย์ด้วยนะคะที่ เข้าใจผิด
ฟ้าด้วยนะคะ ฟ้าไม่รู้จริงๆค่ะ ยกโทษให้ฟ้า ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
พี่จ๋า พี่ฟ้า เรื่องที่พี่ทั้งสองคนเข้าใจผิด ทิมไม่โกรธนะคะ แต่เรื่องที่พี่ทั้งสองคนเอาเปรียบเวลางานของบริษัท เราต้องทำตามระเบียบค่ะ เราไล่คุณทั้งสองคนออก
ไม่ได้นะคะ ไม่นะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษคุณทิพย์ ไม่นะคะไม่นะคะขอโทษค่ะไม่เอานะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อย่าไล่ออกเลยนะคะ